ค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาบ้าน โอ้อลังการแฮง พ่อกับแม่เรา ทำความสะอาดที่ให้ค่ะพี่น้องนะคะป๊าดสุดยอด เราตัดแต่งกิ่งให้ซะสวยงามเลยอ่ะ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโฮนะคะ โอ้ก่อนหน้านี้มานี่หกนะคะ พี่น้อง หมูมื้อนี้ เซอร์ไพรส์ขนาดเลย พอดีเพิ่งมาจากขอนแก่นค่ะ บัดนี้ แม่เราจ้างคนมา ถางป่าถางที่ให้ โอ้ยเฮ็ดซะแบบสะอาดสะอ้านเลย โอ้ก่อนหน้านี้หกขนาดนะคะ พี่น้อง สุดยอดเลย เพิ่นแม่เราจ้าง จ้างคนมาถางที่ ถางที่ก็บ่บอกลูกสาวนะคะ บ่บอกลูกสาวจักคำเลยว่าสิเฮ็ดให้ ให้มาเห็นเอง <laughs> นี่แหละค่ะ ความรักของพ่อแม่เนาะค่ะพี่น้อง พ่อแม่เขา จ้างคนมาถางให้ ออกเงินเองเฮ็ดเองหมด บ่บอกลูกเลย จัดการเองเลย สุดยอดของความรักของพ่อของแม่เนาะพี่น้อง สุดยอดอีหลี ขอบคุณพ่อแม่ที่เพิ่น แบบว่าดูแลลูกรักลูกแบบบ่มีเงื่อนไขเนาะพี่น้อง สุดยอดอีหลีเนาะ โอ้เราตัดแต่งกิ่งให้สุดยอดเลย เพิ่งมาเห็นนะคะ พี่น้องเพิ่งกลับบ้านเพิ่งมาเห็น โอ้เฮ็ดซะแบบสะอาดสะอ้านเลย บ่ฮู้มาก่อนนะคะ ว่าเราเฮ็ดให้ ย่างลงจากรถย่างมาสวนโอ้เซอร์ไพรส์แฮง สุดยอด ให้มาเห็นเอง <laughs> บ่บอกจักคำว่าเฮ็ดให้ โอ้เฮ็ดสะอาดสะอาดสะอาดเลยพี่น้อง สุดยอดอีหลี นี่แหละค่ะพ่อแม่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดให้ลูกให้หลานแบบ บ่ได้คิดเงินนำเนาะบ่มีเงินบ่มีไข เฮ็ดให้ด้วยความรัก ดีอีหลีค่ะพ่อแม่หนูดีอีหลี เห็นบ่พี่น้องมะม่วงหาวมะนาวโห่ นี่ก็พ่อแม่ดูแลให้แล้วค่ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็ปลูกให้ค่ะ ไผ่ตรงนั้นเพิ่นก็ปลูกให้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบักม่วง ปีนี้บ่ค่อยเป็นหน่วยค่ะ เป็นหน่วยประปรายนะคะ สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็เซอร์ไพรส์เนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้อำลาพี่น้องแค่นี้ก่อน ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ